สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนเนื้อหาที่ออกข้อสอบ NCLEX บ่อยมากๆ นั่นคือ Cystic Fibrosis นะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเด็กเป็นกันเยอะมากๆเลย ซึ่งโรคนี้นะคะเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ ที่มีการสร้างของโปรตีนผิดปกติ คือตัวนี้ชื่อว่า CFTR เนาะมันจะทำให้การควบคุมของปริมาณคลอไรด์ในร่างกายที่ผ่านเข้าออกเซลล์อะผิดปกติทำให้เด็กอะมีเหงื่อออกมากเนาะแล้วก็ทำให้แบบว่าสารคัดหลั่งต่างๆอะอย่างเช่นน้ำมูกเหงื่อน้ำย่อยผิดปกติ แล้วก็เหนียวข้นมากขึ้นทำให้ไปอุดตามท่อต่างๆในร่างกาย ซึ่งมีผลเสียต่อหลายระบบ แต่ที่เน้นๆแล้วก็สำคัญก็คือเป็นระบบทางเดินหายใจแล้วก็ระบบย่อยอาหาร โดยเฉพาะตับอ่อนนะคะ ซึ่งในเด็กที่ป่วยเป็น CF นะคะ ก็จะมีอาการของเหงื่อออกเยอะมากๆเนาะแล้วก็มีอาการทางระบบทางเดินหายใจอย่างเช่นไอเรื้อรังมีเสมหะหายใจไม่ออกเนาะเหนื่อยง่ายนะคะ ติดเชื้อในปอดเนาะแล้วก็สารคัดหลั่งในจมูกมีจมูกอักเสบมีไซนัสอักเสบเรื้อรัง ส่วนในระบบย่อยอาหารนะคะ เด็กก็จะดูดซึมสารอาหารไม่สมบูรณ์เนาะแล้วก็อุจจาระมีกลิ่นแล้วก็มีคราบมันนะคะ เพราะว่าเกิดจากการที่ดูดซึมแล้วก็ไม่มีเอนไซม์ในตับอ่อนเนาะหรือว่าเรียกว่า pancreatic insufficiency เนาะก็คือจะดูดซึมไขมันไม่ดี ก็เลยทำให้ขาดวิตามินที่ละลายในไขมันอย่างเช่น A D E K ไปด้วย และเด็กยังมีปัญหาในการเพิ่มน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีปัญหาในการเจริญเติบโต มีลำไส้อุดตัน แล้วก็มีอาการท้องผูกเรื้อรังและรุนแรงด้วย และการรักษาของเรานะคะ เราก็จะให้fluid ค่ะ แล้วก็ให้พวกแบบsalt substitute ที่เขาขาดไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ lung ก็จะมี chest เนาะมีการเคาะปอด มีการให้ออกซิเจนนะคะ แล้วก็ให้ยาละลายเสมหะเนาะ N-acetylcysteine นะคะ แล้วเด็กพวกนี้เขาก็จะมีอายุขัยอยู่ราวๆประมาณ 20-40 ปี แล้วก็จะเสียชีวิตโดยการติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วก็การสำลักค่ะ ใครอยากเรียนเนื้อหาดีๆ มากกว่านี้อีกนะคะ ที่ NCLEX Sas Girl เลยกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แจนได้เลยนะ